ทอดมันกุ้งเห็ดเข็มทอง สวัสดีครับ พบกับพี่บ่าวอีกครั้งนะ วันนี้จะเป็นเมนู ทอดมันกุ้งเห็ดเข็มทอง ในส่วนของเห็ดเข็มทองนะ ก็หั่นตั้งแต่อยู่ในถุงเลย ทีนี้ก็หั่นสักประมาณ 1 เซน แล้วก็เอาไปล้างให้สะอาด ในส่วนของกุ้งก็แกะเปลือกผ่าหลังเอาเส้นดำออกให้เรียบร้อย นะล้างให้สะอาดแล้วก็เอามาทุบ มันก็จะแบบเละๆแบบนี้ ก็พอได้แบบนี้แล้วก็มาสับ แล้วก็ประมาณนี้ มาดูส่วนผสมว่ามีอะไรบ้างนะ อันดับแรกก็เป็น เห็ดเข็มทอง ต่อมาก็เป็นกุ้ง ไข่ไก่2 ฟอง ใบมะกรูด แล้วก็พริกแกงเผ็ดหรือว่าพริกแกงแดงนะ1 ช้อน นอกจากนี้ก็มีแป้งทอดกรอบ 10 ช้อนซีอิ๊วขาว 1 ช้อนผงปรุงรส 1 ช้อนชาไปดูขั้นตอนการทำกันเลย ก็ใส่ พริกแกงหรือว่าเครื่องแกงลงไป 1 ช้อน ออกมาก็เป็นไข่ไก่ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนเต็มๆนะพี่น้อง ในพริกแกงบางทีเขาก็จะใส่เกลือมาแล้วด้วย ใส่ผงปรุงรสสัก 1 ช้อนชา แป้งทอดกรอบ 10 ช้อนพี่น้องแบบนี้ ทีนี้ก็คลุกส่วนผสมนี้ให้เข้ากันก่อน ยังไม่ต้องใส่น้ำนะพี่น้องเพราะว่ามีน้ำจากไข่ไก่ แล้วก็น้ำที่เราล้างเห็ดเข็มทองด้วย นะพอเข้ากันดีแบบนี้ก็ใส่ใบมะกรูด แล้วก็ตามด้วยเห็ดเข็มทองลงไป ในเห็ดเข็มทองมันจะมีน้ำนะพี่น้อง ดังนั้นเนี่ยช่วงแรกเรายังไม่ต้องใส่น้ำนะ มาดูก่อน ละพอเข้ากันดีแบบนี้ก็ใส่เนื้อกุ้งลงไป ไม่ต้องใส่น้ำเลย แต่ก็ต้องคนไปแบบนี้สักประมาณ5 นาทีนะ เดี๋ยวความเหนียวมันจะขึ้นมา หรือถ้าส่วนผสมมันนิ่มเกินไป ก็เติมแป้งได้ บ่าวก็จะเติมแป้งลงไปสักประมาณ1 ช้อน ก็ได้หน้าตาประมาณนี้ เดี๋ยวพี่บ่าวเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ ความข้นความเหนียวก็จะเพิ่มมากขึ้น มาดูส่วนผสมของน้ำจิ้มอาจาด อันดับแรกก็เป็นน้ำเปล่า 100 ml น้ำส้มสายชู 65 ml น้ำตาลทรายขาวนะพี่น้อง 75 กรัม แตงกวา พริกชี้ฟ้า หอมแดง แล้วก็เกลือ ครึ่งช้อนชาวิธีการทำง่ายมากเอาส่วนผสมนี้นะใส่ลงไปในหม้อ น้ำเปล่า น้ำส้มสายชู น้ำตาล เกลือ แล้วก็เอาไปตั้งไฟให้เดือด พอน้ำเดือดแบบนี้ก็ปรับเป็นไฟอ่อนแล้วก็ตั้งไฟไว้สักประมาณ5 นาทีให้กลิ่นฉุนของน้ำส้มสายชูเนี่ยมันสลายตัวไปครบ5 นาทีก็ปิดไฟพักไว้เย็น พี่บ่าวก็ใส่ตู้เย็นไปประมาณ30 นาทีนะพี่น้อง มันก็จะเริ่ม เหนียวเหนียวข้นขึ้นมา เดี๋ยวไปทอดกัน วิธีการทอดเนื่องจากว่ามันก็ไม่ได้แข็งเป็นก้อน เราก็เอามาใส่ในช้อนแบบนี้ แล้วก็ทำให้มันบางๆลง แล้วกวาดลงไป ให้บางๆ ถ้าใครต้องการให้มันเป็นก้อนนะก็สามารถที่จะใส่แป้ง นะเพิ่มได้แต่พี่บ่าวไม่อยากใช้แป้งเยอะเกินไปนะเพราะว่ามันจะแข็ง ใช้ไฟระดับกลางๆ พยายามอย่าให้มันหนาเกินไปนะพี่น้อง สีเริ่มมานะ แล้วก็กลิ่นนี่หอมอยู่แล้ว พี่บ่าวทำเมนูทอดมันมาหลายแบบแล้วนะพี่น้องก็สามารถ ย้อนไปดูได้ ทอดมันแบบนี้นะเวลาฉีกออกมาเนี่ยด้านในก็จะนุ่ม ดูสีแล้วก็ในส่วนที่ลงไปก่อนนะ ก็ได้ที่ สีสันน่ากินมากพี่น้องแล้วก็มีกลิ่นหอม ส่วนรสชาติเดี๋ยวพี่บ่าวชิมให้ดูว่าเป็นยังไงหน้าตายา เสด็จน้ำมัน ในส่วนของน้ำจิ้มอาจาดนะ ก็เอาน้ำมาเทลงไป ก็จะมีความข้นๆนิดหน่อยนะพี่น้อง ก็ใส่แตงกวาลงไป หอมแดง พริกชี้ฟ้าหน่อยน้อง ประมาณนี้ก็ดูน่ากินดีเรียบร้อยแค่นี้ก็เรียบร้อยสำหรับสูตรน้ำจิ้มอาจาด พอทอดเสร็จพี่น้องก็เอามาวางในกระดาษซับมันแบบนี้นะพี่น้อง ก็จะได้เยอะมากอันนี้คือส่วนที่เป็นชิ้นเล็กๆที่พี่บ่าวทอดพอดีคำนะ ในส่วนนี้นะพี่บ่าวก็จะเอามาฉีกให้ดู หน้าตานี้ ด้านในนะ ก็จะมีเห็ดเข็มทองนุ่มๆแล้วก็เวลาเคี้ยวไป ก็จะเจอกุ้งเด้งๆแน่นอน หอมกลิ่นทอดมันเลยแล้วก็มีความเด้งของกุ้งที่เราเคี้ยวเจอนะ ส่วนเห็ดเข็มทองนะก็จะกึดๆนะพี่น้องนะ ในส่วนนี้แบบที่ทอดชิ้นเล็กๆนะชิ้นละคำ ราดน้ำจิ้ม กินกับน้ำจิ้ม หรือว่ากินเล่นๆก็อร่อยพี่น้อง นะ กินโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำจิ้มนะก็รสชาติพอดีนะ แต่พอจิ้มน้ำจิ้มไปเนี่ย ก็จะมีความหวานแล้วก็เปรี้ยวนิดๆนะของน้ำจิ้มอาจารย์แล้วก็ตัดด้วยหอมแล้วก็แตงกวา อร่อยลงตัวพี่น้อง ละก็เป็นว่าเสร็จสิ้นภารกิจอีกหนึ่งเมนูนะพี่น้องและพบกับเมนูอื่นของพี่บ่าวได้อีกขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง